อ่า นี่ก็มาดูรถฟีโน่หัวฉีดครับ ร้อยสิบห้า ไอ อาการคือขับมาดีวูบ วูบดับ อ่า ตอนนี้เช็คเบื้องต้นดูแล้ว อ่า ใช้กล่อง เช็คจุดระบบของ ดร เอ ที ไอ Smart Garage เช็คดูบอกว่ามีปัญหาตรงเรือลิ้นเร่ง ตอนนี้ก็ทำการล้างแล้ว อ่า น้ำมันเครื่องเช็คแล้ว แต่รถยังไม่ติด อ่า ตอนนี้เช็คดูแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ สิบสอง โวลต์ สิบสองจุดห้า โวลต์ แต่ รถยังสตาร์ทไม่ติดเหมือนกับ กำลังอัดไม่มี แต่ ตัว ปั๊มติ๊กแรงดันอยู่ที่ สี่ บาร์ก็จริงครับ แต่ว่าลดลงเร็วมาก ลองดู เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับจากการแก้ไขแล้ว เสียงเครื่องนี้เคกมากเลยครับ สังเกตดูครับ ตอนนี้เรือเร่งคือล้างแล้ว ครับล้างแล้ว แบตเตอรี่อ่อนด้วย แรงดันปกติ อ่า สรุปแล้วคือกำลังอัดรถหายครับคันนี้สรุปหายแล้วก็ ปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กแรงดัน ไม่พอครับ ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กกับ เปลี่ยนลูกสูบใหม่ รถคันนี้ก็จะเป็นปกติครับ อ่า โค้ดไม่ขึ้นนะครับคันนี้ไม่มีโค้ด โค้ดไม่ขึ้น เอากล่อง เอ พี ไอ เช็คแล้วก็ปกติหมดทุกอย่าง ตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้ว ครับ